คุณบอกผมมาดีกว่า ว่าคุณเอาตัวคุณไปไว้ที่ไหน
อย่าพูดจาอะไรโง่ๆได้ไหมคุณแนวภัย เสียแรงว่ะที่ผมคิดว่าอย่างน้อยคุณก็มีสมองอยู่บ้าง แต่ที่ไหนได้ คุณแม่งก็คนโง่คนหนึ่งที่ได้ดีเพราะเมียรวย
ตรงกันข้าม ผมรู้มาตลอดว่าคุณน่ะมันคนเหี้ย ผมแค่คิดไม่ถึงว่าคุณจะเหี้ยขนาดนี้
ถ้าผมทำเรื่องนี้จริง ผมจะมายืนอยู่ตรงนี้ไหม ฮะ
ผมจะไปรู้คุณ มันอาจจะเป็นบทบาทที่คุณชอบเล่นก็ได้
แล้วคุณล่ะ เล่นบทไหนอยู่ฮะ บทชู้เหรอ ดูท่าแล้วคุณจะเป็นห่วงเปลมากเลยนะ ผมชักเชื่อแล้วล่ะ ว่าเมียผมไปมีอะไรกับคุณแล้วแน่ๆเห็นเงียบๆเรียบร้อยแบบนี้ แต่ก็แลใช้ได้นะ